ตัวนี้เป็นเครื่องซักผ้า Toshiba นะครับ อาการนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าซักได้ปกตินะครับ แต่ว่าปั่นแห้งไม่ได้นะครับ ให้ผมเดานะครับ ตัวนี้คือ Toshiba รุ่น 9 กิโลลงมาเนี่ย ตัวต่ำๆกว่า 10 โลนะ มันส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับพวกระบบน้ำนะครับ ตัวถังน้ำมันที่เหมือนเคยทำไปนะครับ ตอนนี้กำลังทดลอง ปล่อยน้ำเข้าให้เต็มนะครับ แล้วก็สังเกตว่าเครื่องค่อนข้างจะสกปรกด้วยนะครับ ผมเดาเลย 80% เลยฮะ 90% เกี่ยวกับตัวระบบปล่อยน้ำทิ้งออกช้าเกินไปทำให้ตัว เครื่องจับว่าเครื่องไม่ปล่อยน้ำตามเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วก็สั่งงานเออร์เรอร์นะครับ สังเกตดูว่าตัวเครื่องค่อนข้างจะสกปรก ดูจากสายน้ำทิ้งนะครับ มองในกล้องก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ ต้องมอง ดำๆนั่นนะครับ ตัวตาเปล่านะครับ ตอนนี้เลยทดลอง เติมน้ำให้เต็มถังนะครับ แล้วก็จับลองปล่อยน้ำเพื่อปั่นดูนะครับ ว่ามัน สามารถทำงานได้หรือเปล่า แล้วก็มาทำการตรวจซ่อม อีกทีหนึ่งนะครับ ว่า จะเสียตรงจุดที่ ระบบน้ำจริงหรือเปล่านะครับ แต่โดยหลักๆพวกรุ่น Toshiba รุ่นต่ำๆพวกนี้นะครับ ตัว กิโลต่ำๆนะครับ จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำ โอเคครับ เดี๋ยวมา รอดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ปล่อยน้ำหมดแล้วนะครับ ไม่เสียนะครับ ระบบน้ำผิดพลาดนะครับ อุ้ย ล็อก มีระบบล็อกครับ ตอนนี้คือ มันปั่นได้นะครับ แต่ว่า มันน่าจะไปกระแทกเซ็นเซอร์ มีตัวเซ็นเซอร์ไหม เปิดได้ไหม มีระบบล็อกฝานะครับ มี รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์กัดกระแทกด้านหลังนะครับ ก็ อาการนี้นะครับ ตัวระบบ เกี่ยวกับระบบสับเฟืองซักกับเฟืองปั่นนะครับ แกนซักกับแกนปั่นนะครับ ตอนนี้คือมันไม่สับไป ตัว แกนปั่นนะครับทำให้มันหมุนแค่ตัวใบพัด ทีนี้พอหมุนแค่ตัวใบพัด มันก็จะทำให้ ผ้า เวลามันหมุน ผ้ามันจะเหวี่ยงนะครับ เพราะว่ารอบมันทำรอบไม่ได้ พอมันเหวี่ยงปุ๊บ ตัวถังเนี่ยจะไปกระแทกตัวเซ็นเซอร์ด้านหลัง ก็จะทำให้ error นะครับ ก็เดี๋ยวแก้ไขกันนะครับ ก็เดี๋ยวคว่ำเครื่อง ดูด้านล่างนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ทำการถอดตรวจเช็คแกนนะครับ เนี่ย ไอตัวนั้นมันดึงมั้ย
มัน
น่าจะดึงและน้ำมันออกได้เนาะ
ดึงไม่ติดแล้ว
ตัวเดนอะ
ไอ้นี่มันไม่เลื่อนเข้าไง
นั่นแหละ ต้องเลื่อนออกใช่ปะ
เขาเลื่อนออกไม่ใช่
ใช่มา ยกอันนี้ดูเลย นี่ยกตัวนี้ ใช้ยกอันนี้เกินป่ะเกินบ่
ฮะ คืออะไร
ยกดูไงสปริงมันหมุนไหม
ไม่หมุน
ไม่หมุนบ่
มันไม่เลื่อนไปไหนเลย สอง
<laughs> เบอร์อะไรวะ
สาม สาม
13มีไหมมีไหม
มีแต่14 14รวม เย้
บาดมือ บาดมือหลายรอบเลยจับยังไง <laughs> ไอ้นั่นโง่คงมากเลย เสียบเด็กเสียบนี่ลงนี่ก็ต้อง ดอกสว่าง
ใช่บักออก
โอ้เฟืองเบี้ยวหมดนะ
บอกสายบักปลวง
ไม่กลัวดอกไอ้นั่นนะ ดอกเจาะปูนไง
อ๋อ เบี้ยวนะ
ตอกปึก เบี้ยวเบี้ยว จับเอาผ้าจับเอา <laughs> เอ้ย ตึงหน่อยนะครับตัว น็อตตรงเนี้ย ได้บล็อกลมอ่ะดี บล็อกลมสว่าน กระแทกอย่างเงี้ยใหญ่ๆหน่อย ไม่ลองดึงอันนี้ดูได้ไหม ดึง หัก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  เสียงอะไรวะ
มันตึงอย่างนี้เลยเมื่อกี้ ไม่หมุน
ไม่ใช่ สปริงนั่นแหละ
นี่
สปริงขาดเนาะ แตกไหม
ไม่เป็น
สกปรกนะ ออกมาทั้งชุดนะ
เชื้อบีแห้งหมดเลย
ออกมาทั้งชุดเลย <laughs> เปื้อนมืออะ แน่แน่ โอ้เก้าอี้นั่งอย่างเดียวเมื่อย
คือเช็คดูเลย
นั่งทายก่อนเดี๋ยวไปทำงานอื่นต่อโอ้ย
นี่อะไรมีแหวนเลย กูจำได้ว่า
มีแหวนอ่ะ
หาไม่เจอ
รูดไหม หักเนาะ
ไม่
นะครับดูสปริงตัวนี้นะครับ
สวยงาม ใส่จาระบีก็ได้นะ บีแห้ง
ไม่มันไอ้นี่หรือเปล่า ใส่ไปดูก่อนไม่ต้องใส่เนี่ยแล้วก็หมุน มันต้องได้เลย
ไม่ต้องใส่สปริง
ไม่ต้องใส่นี่ ข้างไหมนะ ใส่เนี่ยหมุนก่อน หมุนดีๆนะเดี๋ยวมัน มันจะหมุนไปฝั่งนี้แหละ
ตอนนี้
ก็เนี่ยก็ใส่ไอ้นั่นไป
เรียง
มันยังไม่สุดนะ หมุนไหมล่ะ
ดิ
ติดเบรกอีกหรือเปล่า ไม่ใช่ปืนติดบ่
เบรก เกี่ยวอะไรกับลูก
ฮะ ปืนติดไงมันก็ไม่หมุนไง ใส่ไปก่อน มันยังไม่สุดไง มันต้องเข้าไปลึก ดึงสปริง <laughs> แหวนยังอยู่ไหมแหวนนะ
ตายแล้วเอาอยู่
ไม่ต้องหมุนกลับสิหมุนไปครั้งเดียวเลย ไม่สุด
คุณเอาสปริงเข้าก่อนไง
สุดยัง
ไม่ต้องติดตาม สู้อะไรมันไม่เข้านะ
ถอดสปริงออกใส่ดู
ใช่เข้าแล้ว
มันอยู่แค่ไหน
บัตรเตะ
หมุนบิดสปริงก่อนก็ดึง <laughs> แค่นั้นแหละโอ้ยนี่มันยุบไปข้างในมากนี่ดึงออกมา มันจะมีเดือยนิดหนึ่งนะ
นิดเดียว
ต้องใส่สปริงใส่งั้นไม่หมุนหรอก
สปริงเป็นตัวรัดไง
สปริงเป็นตัวรัด ถ้าหมดปันแห้งนะครับตัวสปริงมันจะรัดระหว่างแกนด้านบนกับแกนด้านล่างนะครับ ทำให้ตัว ระบบ
บัตรเตะ
ปั่นแห้งหมุนนะครับแต่ว่าถ้าในตอนซักตัวสปริงมันจะคลายตัวมันจะทำให้ตัวหมุนเฉพาะตัวแกนด้านล่างตัวแกนด้านบนมันจะไม่หมุน ทำให้มันหมุนแค่ตัวใบพัดนะครับด้านใน บิดสปริง สุดแล้วแต่ว่ามันไอ้นี่ไง มันเกินนะ สปริงมันดันเข้าไปลึกจังวะ สุดนู่นเลยบ่ไม่มีอะไรรองบ่
ไม่รู้ให้
ไอ้นี่อยู่ข้างใน แปลกๆ นี่อยู่ร่องนี้สปริงเนี่ย
ปิงติดร่องหรือเปล่า
ว่าสปริงมันหลุดนะ
มาจากไหนวะ
น็อตอะไรวะ น็อตนั่นถังไหมวะ ไม่ใช่
ไปซ่อมแล้ว
ช่วยน็อตเกินนะ <laughs> ว่าสปริงมันหลุดเนี่ยมันมีร่องนี้เนี่ย แล้วก็ร่องข้างหน้า มีร่องหน้าหลังนะครับตัวนี้ ร่องสปริงหน้าหลัง แต่บางรุ่นมันมีร่องแค่ด้านหน้าด้านหลังมันไม่มี
บริ
นะถังหมุนไหม
หมุนนะ
หมุนนี่นะครับได้ ก็สปริงน่าจะ หลุดปะ ปกติมันต้องหนีบตลอดนะ เอาเป็นว่าเป็นตรงสปริงแล้วกัน ตัวนี้แหละทางความสะอาดเอา
ไม่มีอะไร
นี่มันมีร่องนี้ มีร่องตรงนี้
ล็อกนี่อีกรอบนึง
ก็ล็อกข้างหน้าหนึ่ง
ล็อกร่องเดียวกันเลย
ข้างหน้าเขาล็อกอย่างข้างหน้าเขาล็อกอย่าง
เข้าแล้ว เข้าด้วยกันเลย
ที่
นี่ไง
ไหนมันต้องเข้าไปอยู่เลยสุดเลย เข้าไปอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อมันอยู่อย่างนี้นี่หว่าตอนแรก ไม่ใช่ เข้าไปได้ไหม
แปลก
ไม่สุดนี่ดูแล้ว
มันไม่ได้อยู่ข้างในมันอยู่ข้างนอกอะ
มันมีรู
ก็ไม่รู้ไง
นี่รูมัน อยู่ข้างนอก
เอ๊ะ นั่นแหละ มันเข้ารูข้างนอกยังอ่ะ
มันมีรูไอ้ตัวเนี้ยมีรูอีกตัวหนึ่งไม่ใช่รูนี้
รูข้างในนั่นเนาะ อี ตรงนี้นะทำไมอยู่ไม่ตรงตรงนี้
นะ
ไม่รู้
ไม่ตรงไหน
ดูใหม่สิดึงออก รูไหนวะ
มันจะมีรูหนึ่ง มันดันไปไม่สุดไง ถ้าลงมานี่มันเลยมา เคยใส่อยู่มั้ง
ไม่บางอันมันจะมีรูเลยแต่ว่าตัวนี้มันมีร่องอยู่ไง
มีร่องใส่ด้านบนมั้ง
นี่ร่องเนี่ยมันเท่ากันข้างหน้าหลังเนี่ย มันต้องอยู่ โอ้มันไม่เท่ากันนั่นนะ สปริงมันบิดไม่เท่ากัน
อาจจะมี
นี่นะครับก็ต้อง ใส่ดูก่อนจาระบีใส่ทีหลังใส่จาระบีใส่นิดเดียว ไม่ต้องใส่เยอะฟืดอันนี้ ฮะใส่เลยนะ เจอร่องแล้วบ่
ในเท่านั้น
เวลาถ่ายคลิปเมื่อไหร่มันก็จะมาทันทีนะครับ
เดียว
<laughs> ถ่ายคลิปที่ใดก็จะมีแบบรถขายผลไม้ขายอาหารมา ทำมือเลยนะ ต้องใส่เยอะ
ใส่เยอะที่ไหนนิดเดียวเอง ทำเป็นชีพเนาะ
แต่จาระบีต้องล้างแฟบนะออกดี
บอกเนาะ
ล้างสไลด์ล้างสบู่ไม่ออกอะแฟบปุ๊บออกเลย แน่นอนนะ
โอ้ย คุยรถเด้เนี่ย
แต่เอ้ย
อย่าดูรู้ดูไหน บางครั้ง
ที่สำคัญไอ้ข้างหลังมันหลุด ปกติถ้ามันหลุดมันต้องไม่ซักดิ มันต้องแน่นนะเวลามันหลุด แสดงว่ามันคลายตัวอยู่ตลอดเลย
ใช่
มันหลุดไปอยู่ในร่องที่มันทำให้คลายตัวตลอด ใช่รูตรงนี้นะ สงสัยมากเลย นี่นะครับ
ไม่มีรูนะ
งาน ไม่ยากหรอกแต่ว่าต้องวิเคราะห์ต้องรู้ถ้ารู้แล้วก็ง่าย ถ้าไม่รู้ก็นั่งงมก่อน ถ้าคนไม่เป็นก็ไม่มีเซนส์นิดหนึ่งก็ ใส่ยังไงก็น่าจะใส่ไม่ได้ครับ ตัวนี้ถ้าคนที่เพิ่งถอดครั้งแรกนี่ บอกเลยเป็นวันใส่ ไม่ง่าย มอเตอร์เหมือนซัมซุงเมื่อกี้นะคล้ายๆกัน
ไม่มีรูนะ
บอกแล้วไม่มีรูรูหน้านั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวมันจะนูนอยู่ถ้าใส่อย่างนั้นนะ ข้างหน้าเลยนะเชือกดันไปสุดเนี่ยเดี๋ยวมันเข้าไปอยู่ในร่องนั้นแหละ ถ่าย LG มันจะมีรู
ไม่เห็นหรอก
ไอ้นั่นมันไม่มีรูมันผ่ามาถึงข้างหน้าเลย นี่ร่องตรงกันเลยนี่ร่องหลังร่องหน้าเนี่ย น่าจะใช่แหละ <laughs> ใช่เปล่าวะ มันจะหนีบได้ไหมสปริงมันไหนนี่อยู่นะ สปริงร่องมันอยู่ไม่ตรงกัน
มันจะสุดแค่นี้มันทำเดือยไป
เลยอะไรวะ
มันไม่เสมอกันมันไม่เสมอตรงนี้
เมียนเหรอ
โอ้ ไปได้ไหม
บูทออกก่อนดิ อยากจับมากเลย <laughs> อยากลองกลัวเปื้อน
อันนี้ใส่ร่องไหนก็ได้เลยไม่เป็นไรหรอก
เอ้ามันรูดได้
รูปไปไหน
มันแน่นขนาดแล้วมันรวมไม่เห็นบ่
นี่จะไปใส่ให้รวมงี้ไม่ได้ เพราะอันนี้ก็ต้องฟรีได้ข้างหนึ่งสิถ้าไม่ฟรีไม่ได้มันก็ไปตามกันมันก็ฟรีเลย <laughs>
เออ
ถ้าใส่ล็อกไว้มันก็เปิดอยู่มันก็ถ้าอ้ากว้างอย่างนี้มันก็ฟรีอยู่ไง
จะสงสัยข้างหน้ามากไม่มีอะไรอ่ะ
อย่างนั้นเลยถูกแล้ว
เองอะ ข้างหลังไม่ติดป่ะ หลุดแค่ล็อกหน้าหรือเปล่า หรือว่าล็อกหน้าไม่มีมีแต่ล็อกหลัง
อืม
ล็อกหน้าไม่มีได้ไง ก็ล็อกหน้ามันมีเฟืองเป็นชั้นๆล็อกหลังมันไม่มีเฟืองอะ ข้างหลังไม่มี ถ้าข้างหลังไม่มีมันก็ขูดขอบนี่สิ ถึงป่ะ
ถ้าเรามัน
แล้วมันจะบิดได้ไงวะ มันจะบิดได้ไงอะ
นี่เลย
เฮ้ยงงมากเลย มันจะบิด
นี่ โอ้
อ๋อ มันบิดแต่ข้างล่างข้างบนมันไม่ได้บิดไง หรือเปล่า แล้วเวลาซักมันจะเหวี่ยงมันจะไหลข้างหนึ่งมั้ง ไหลไม่ได้มันมีเบรกไง มันไหลไม่ได้มันมีเบรก มันก็เลยไม่ต้องบิดก็ได้ ไม่ดึงนะ ตึงนะตึงเกินแปลกๆนะ นั่นใส่อยู่ร่องไหน ไม่ได้ใส่ร่องนี้ป่ะ
ใส่ตรงนี้นะ
เนี่ยร่องเนี้ย
อืม
เป็นร่องเฟืองลึกมาก
ถูกแล้วนี่
นิดเดียวนะ หรือว่าตัวนี้ดึงไม่สุด ตึงมากเลยนะเบรกมันอะ รูดร่องได้สายพานรูดหรือเปล่า
ไม่รู้ ดูแล้ว
<laughs>
หมุน
มันโยกอ่ะ ตรงล็อกไหม มันไปมันยังไม่ตรงล็อกมันไง
เนี่ย
มันยังหมุนได้
ไม่ตรงล็อก
เบี้ยวอ่ะ เบี้ยวแล้วนะ เบี้ยว
ก็ดูดิตรงล็อกไม่ตรง
เข้าแล้วเนี่ย ถ้าหมุนได้ก็ตรงแล้วเนาะ เออ เบี้ยวแล้วมั้งนะ
โยกไปนะ ตรงแล้ว
ตรงถ้าหมุนได้ก็ตรงนะ
ทำยาก
ตอนมึงหมุนทำไมมันบิดไปบิดมาวะ
ปิดยังไง
แทกกระแทกค้อนกระแทก ไม่ต้องปอกปอกนะ
เนาะ
เดี๋ยวก็เมื่อยมือแล้ว
โอ้เยอะมึง
ว้า มันเลยเบี้ยววะ เบี้ยวตอนมึงหมุนเก่งไง
หมุนไหน
หมุนออกเราเบี้ยวมาก่อนแล้วก็ไม่รู้
เยอะแล้วเนาะ
นั่นไง ขึ้นขึ้นขึ้น ใส่ฟังใหญ่ก่อน
ได้ไหม
ไปดูไหนตรงนั้นเลยอีก ไอ้กลมๆนะ ดูไหนกลมๆนั่นน่ะ
ไม่รู้
<laughs> เหลือมากเลย
เนี่ย
ลองดึงกันเลย
มันใส่ล็อกสปริงได้
ฮะ ได้ ตึงไหม
ตึงไง
อ๋อถังมันล้มอยู่ไง เออ
แล้วใส่พันในต่อ
กัดเลยนะ <laughs> เปิด10 12บ่
สี Toshiba เบอร์10ก็เสียแล้วนั่น เสียเพราะไอ้ไม่ถอดนั่นแหละตี ปล่อยเลย
เตียไหนวะ มาใส่นะ
ตีนี้เลย
ตรงไหนหัวดำนะ
วิ่ง
นั่นนี่ไปแย่เลย
ไป
ก็ทุกเครื่องที่ซ่อมก็มีการเช็คสายพานให้ด้วยนะครับ ถ้าสึกมากก็เปลี่ยนใหม่ถ้าย่อนก็ ปรับให้ใหม่นะครับ
เยอะ
ย้อนมึงต้องดันด้วย ต้องดันไป
ไม่ใช่มันไปสุดแล้วไง
ฮะ สุดแล้ว
ใช่
ใช่เหรอเหลือเยอะ ยังไม่กระดิกเลยใช่ไหม
ตัดทรายแล้ว
นะ
รัดไปมันตึงกว่านี้
ตึงอยู่นะ เหมือนหย่อนนะแต่มันตึงนะ
รัดอยู่งี้ เอามา เออ ลิง
ริกะ
เออ
อู้
โยด
ตึงเกินก็ไม่ดีนะ
ดี เยอะ
มันจอดอยู่ตรงนี้เลยนี่วะ <laughs> บะจางไง
เอา เบอะเรื่องแล้ว
เสียงรถหรือเสียงเครื่องซักผ้าเหรอ เปิดไม่ได้โอ้ไม่ได้ถอดสายนะ ยก จะทำอะไร
ปัดเลย
ปั่นยังไงไว้
กดนิดนึงแล้วก็ให้มันอันนี้ก่อนนะ มันก็วิ่งงืดแล้วสต็อป
เออมันจะตึงแล้วเนอะ หมุนแล้วหมุนไม่ไป
ไม่ใช่ยังไม่หมุน
หมุนแล้วมอเตอร์หมุนแล้วอย่างงี้
เอ้าเบอร์ ยังไม่ปล่อยน้ำเลย
นี่ปั่น
เอา
โอเคตอนนี้ลอง กำลังเทสปั่นนะครับ มาดูกันว่ามันจะหมุนไหม
ใส่ มีตังค์ใช้หรอ ว่าขอให้ก็ได้บอกตังค์คุณเราบอกเออเนี่ย
ร้อยหนึ่ง หมุนแล้วนะมองไม่เห็นเนาะ จะดูตรงไหนวะเนี่ย
ดูข้างหลัง ดูมอเตอร์พอแล้ว
เสียงอะไรวะ ใช่มีปัญหาข้างในเลยวะ
พ่อ
นะ ใช่ ตอนนี้หมุนแล้วนะครับแต่ว่ามีเสียง
ไม่ได้
ข้างในถัง มันหมุนเบาหรือเปล่า เสียงคลาหรือเปล่า เสียงอะไรวะ
แต่ลูก
<laughs> ตอนนี้หมุนแล้วนะครับแต่ว่ามีเสียง อะไร เอ๊ะ เสียงถัง
พูดไปก่อน
แต่หมุนแรงๆไม่ดังนะ เสียงเฟืองมันยังไม่นี้หรือเปล่า
คือว่า มีแต่เนี่ย ก็ต้องทางจัดยังสเต็ปเปียตัว
อ๋อ โอเคสองอาการนะครับ
รำได้อยู่
สองอาการนะครับตัวนี้ ก็การซ่อมตัว ถังปั่นแห้งไม่หมุนนะครับก็ นั่นนะครับตัวสปริงนะครับเช็คทำความสะอาดสปริงแต่งสปริงใหม่นะครับ ส่วนอาการต่อไปนะครับเสียงดังเนี่ยมันมีปัญหาด้านในถังนะครับเดี๋ยวผมรื้อซ่อมด้านในถังอีกทีหนึ่ง ก็สรุปอาการเฉพาะตัว ไม่ปั่นแห้งก่อนนะครับก็ ตัวแกน ถ้าใครทำไม่เป็นก็เปลี่ยนไปทางแกนก็ได้ครับ ก็โอ้เปลี่ยนยากอยู่นะเปลี่ยนทางแกนต้องถอดถังหมดรุ่นของ Toshiba เนี่ย ก็เป็นว่าเป็นซ่อมสปริงจะง่ายกว่านะครับ สปริงเฟืองพวกแถวนั้นแหละ ตรงแกนที่ถอดเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เป็น Toshiba 9 กิโลนะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นี่ AW 9790 SP นะครับ Toshiba ตัวนี้นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ